สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนื่องในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการจัดงานหนูน้อยเจ้าเวหา ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ด้วยโรงเรียนร่มไทรวิทยา ร่วมกับสมาคมกีฬาเครื่องบินเล็กและวิทยุบังคับ กองทัพอากาศสถานีโทรทัศน์ Thai PBS สำนักวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานแข่งขันเครื่องบินจำลอง วิทยุบังคับ หนูน้อยเจ้าเวหา ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยกำหนดจัดการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทางโรงเรียนร่มไทรวิทยาขอความอนุเคราะห์นักศึกษาวิชาทหาร และวงโยธวาทิตโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษาในครั้งนี้ค่ะ
เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ตั้งขบวนวงโยธวาทิตและนักกีฬาที่สี่แยกป้อมตำรวจอำเภอกุดบาก พร้อมเคลื่อนขบวน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทาน พิธีการแข่งขัน คณะผู้บริหารโรงเรียนในสังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร พร้อมขบวนพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทาน หก ถ้วย เข้าสู่สนามการแข่งขัน จากนั้นส่งมอบให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร นำถ้วยพระราชทาน หก ถ้วย ไปวางที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เปิดกรวยกระทงดอกไม้สด ถวายราชสักการะ กล่าวถวายราชสดุดี วงโยธวาทิตโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี หลังจากนั้นผู้อำนวยการสำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กล่าวรายงาน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร กล่าวเปิดงานและชมการแสดงท้องถิ่นค่ะ
และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ
ทางช่องกะเลิงนิว เพื่อทุกๆท่านจะได้ทันข่าวสารจากทางโรงเรียนของเราค่ะ
อย่าลืมนะคะกดลิงก์นี้ค่ะ
อย่าลืมนะคะ กดลิงก์นี้ค่ะ นะคะ
นะคะ